ใครที่กำลังมองหาชุดคู่เลขหงส์คู่เลขมังกรมาใช้ แต่ปรากฏว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูง ยิ่งถ้าเป็นชุดคู่เลขที่มีการวางตำแหน่งที่ balance กัน ยิ่งราคาสูงไปกันใหญ่ เรามีวิธีให้ค่ะว่าถ้าชุดคู่เลขหงส์ชุดคู่เลขมังกรหายาก เราจะหาชุดคู่เลขอะไรมาทดแทน ที่ให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับหงส์และมังกร หงส์และมังกรมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมี และก็ในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าใครบ้างที่สามารถใช้หงส์มังกรได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ได้นะคะ แล้ววิธีการวางตำแหน่งหงส์มังกรยังไง ให้เกิดความ balance ของเบอร์ เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะต้องจับ2เบอร์ ซึ่งถ้าพูดถึงการจับเบอร์โทรศัพท์ที2เบอร์แน่นอน1ก็คือเป็นภาระ2ก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาบอกเคล็ดลับให้ว่าวิธีการซื้อเบอร์โทรศัพท์หงส์มังกรแบบไหนที่ จับแค่เบอร์เดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนค่ะ ว่าชุดคู่เลขไหนที่สามารถทดแทนชุดคู่เลขหงส์และมังกรได้ ชุดคู่เลขหงส์ก็คือ 28 หรือ 82 จะส่งเสริมในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อำนาจบารมีนะคะ ชุดคู่เลขมังกรก็คือ 87 หรือ 78 นะคะ ซึ่งชุดคู่เลข 2 ชุดนี้เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากๆแน่นอนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ ความโดดเด่นของชุดคู่เลขหงส์และมังกรก็จะในเรื่องของเงินและอำนาจบารมี ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของชุดคู่เลขที่มาทดแทนก็เห็นจะเป็นชุดคู่เลข 35 หรือ 53 นะคะ ความโดดเด่นของ 35 หรือ 53 ก็จะส่งเสริมในเรื่องของอำนาจนะคะ ส่งผลให้ลูกน้องเกรงใจนะคะ แล้วก็คุมคนอยู่นะคะ อันนี้ก็จะมีความเหมือนหรือความละม้ายคล้ายกับชุดคู่เลขหงส์และมังกรแต่ก็จะมีความพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ ด้วย 35 หรือ 53 จะส่งเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ก็จะทำให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ซึ่งถ้าเป็น 28 หรือ 887 ที่ในเรื่องของหงส์และมังกรอาจจะขาดสิ่งนี้ไปนะคะ ก็ทำให้รู้สึกเหมือนผู้ใหญ่ไม่เมตตาเหมือนกับว่าเราเป็นลักษณะเป็นชุดคู่เลขที่ดูแรงไป ก็จะทำให้ผู้ใหญ่อาจจะขาดความเมตตา ก็ต้องหาชุดคู่เลขอื่นมา balance นะคะ ใครที่ต้องการในเรื่องของอำนาจบารมีในเรื่องของการคุมคนนะคะ และมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลข ลองหาชุดคู่เลข 35 หรือ 53 มาใช้นะคะ แล้วอาจจะใช้เป็นลักษณะว่าใช้ชุดคู่เลขเสน่ห์เสน่ห์น้ำมันพราย หรือชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์มาเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายชุดคู่เลขมาให้ใช้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการจัดวางให้ balance ของเบอร์ ด้วยการใช้ชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์เปิดหน้า แล้วก็ให้ชุดคู่เลขอำนาจบารมีปิดท้ายนะคะ เหมือนกับว่าเวลาเราติดต่อค้าขายประสานงานใดๆก็เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ามาในกระเป๋าสตางค์ก่อน แล้วค่อยช่วยในเรื่องของการคุมลูกน้องหรือการบริหารงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นชุดคู่เลขที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็เรียกว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ เพราะบางครั้งบางทีเสน่ห์มากเกินไปก็จะทำให้ เหมือนไม่ได้กรองคนเข้ามาก็ใครก็เข้ามาหมด หรือว่าดูมีอำนาจบารมีมากเกินไป ก็ทำให้ปิดกั้นทรัพย์ได้นะคะทำให้แทนที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาก็กลายเป็นว่าคนก็เกรงๆเพราะบางครั้งบางทีเราทำงานติดต่อค้าขายหรือประสานงานอะไร ก็เสน่ห์ก็ถือเป็นใบเบิกหน้า ก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ53 หรือ 35 นะคะค่ะใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลข ก็ลองหาชุดคู่เลขนี้มาใช้ดูนะคะ หรือไม่งั้นนะคะ บางครั้งบางทีการหาชุดคู่เลขที่เป็นมงคลมาใช้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนเงินที่ราคาสูง หรือเป็นภาระที่เราต้องมีการเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็มีการ ต้องมาแจ้งที่อยู่แจ้งอะไรคือทำธุรกรรมหลายอย่างมาก ลองหาเป็นลักษณะเป็น ลักษณะของยันพลังตัวเลขก็ได้ค่ะ ซึ่งลักษณะของการทำงานของศาสตร์แห่งตัวเลขที่อยู่ในเบอร์มือถือของเรานะคะ ก็จะใช้วิธีการใช้ชุดคู่เลขที่เป็นมงคล แล้วใช้คลื่นของโทรศัพท์ในการดึงดูดสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา และการเขียนยันพลังตัวเลขก็เหมือนกันค่ะ ใช้ชุดคู่เลขที่เป็นมงคลตามความหมายที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานของบุญค่ะ ดึงดูดสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาด้วยการอุทิศบุญเหมือนเป็นเปรียบเสมือนเป็นการขออนุญาตครูบาอาจารย์ให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าจะพูดในเรื่องของเบอร์53 หรือ 35 เราต้องการเขียนเป็นยันพลังตัวเลขอาจจะเป็นลักษณะว่า 42355 ก็ได้นะคะ เพราะว่า 42359 ถือว่าโอเคนะคะ 42359 เพราะ59 ก็จะเป็นชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ชุดนี้สามารถเป็นยันพลังตัวเลขได้เลย อาจจะเขียนติดกระเป๋าสตางค์เดี๋ยวให้ดูนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ เราก็จะ ข้างในเป็นแต่ข้างในนี้จะเป็นลักษณะ 42896395 นะคะ ก็เขียนติดกระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ 4 2 3 5 9 โอเค อันนี้ได้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็น6 6 2 3 5 9 ก็ได้ 42 ก็เป็นชุดคู่เลขของเสน่ห์วาจานะคะ เมตตามหานิยม 62 นี่ก็จะเป็นชุดคู่เลขของวาจาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นดูอบอุ่นนิดนึงนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ที่ดูอบอุ่นนะคะ ค่ะ ก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ แล้วใช้วิธีการอุทิศบุญเพื่อเหมือนเป็นลักษณะขออนุญาตครูบาอาจารย์ค่ะ ใครที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขก็ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Memories die out too hard. We were drowned in the Just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.